สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สองเฒ่าสิกินทาโก้ค่ะ เตรียมของก่อนเนาะพ่อใหญ่ไปซ่อมรถยังบ่มาอยู่ ก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอก เพราะว่ากินสองคนมันก็สิกินได้ส่ำใดพี่น้อง ล้างผักแล้วสิมาหั่นค่ะ ซื้อหมูมามื้อนี้ทาโก้หมู ซื้อหมูมาเครื่องโลสองคน ก็เหลือเฟือ กินปลาแน่ กินนั่นแน่ นี่แน่ก็เบื่อ เลยว่ามาเฮากินทาโก้แน่พ่อใหญ่สิได้กินผัก เพิ่นบ่ค่อยมักกินดอกค่ะ แต่ว่าเออนานๆน่ะยอมกินอยู่ ส่ำนี้ก็เหลือเฟือผักมันหลายอย่างเนาะมื้อนี้ก็สิมี อัน ก็หยังข้าวโพด สลัด แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ต้น แล้วก็หัวหอม ก็พอแล้วค่ะท่านนี้ ของมักเพิ่นนั่นคือข้าวโพด กับมะเขือเทศ กับแตงกวา คันกินทาโก้นะ แนวเพิ่นมักเนี่ย ก็พอได้กินเผากันผักแน่เนาะพี่น้อง สร้างนัดให้เป็น เอารถไปเปลี่ยนมันดังแคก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  ไปตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายสามครึ่งยังบ่ทันได้มา สงสัยยังบ่แล้ว เพราะว่ามื้อนั้นเมื่อเอารถไปเช็คนั่น สร้างว่าอยู่ว่าอัน อัน สิใช้เวลาแหน่ถ้าสิว่ามันแน่นน่ะนะ มันถอดยากก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมง ถ้ามันถอดบ่ยากก็ชั่วโมงเดียวก็เสร็จก็ได้กลับว่าซั่น เพิ่นก็ถามแม่น้อยว่าไปนำบ่แม่น้อยเลาว่าโอ้ข้อยบ่ได้ไปดอกเฒ่า ข้อยอดนอนมื้อเช้านี่ ลุ้นวีซ่านำลูกวีซ่าออกแล้วอดนอน ข้อยเมื่อยว่าซั่นดอกข้อยสิอยู่บ้านเตรียมอาหารท่าเด้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปผู้เดียวเพิ่นก็เห็นอยู่ว่าแม่น้อยนอนบ่ได้มันตื่นแต่ดึกโพด เพิ่นก็เลยว่าถ้าซั่นเจ้าสินอนต่อเจ้าก็นอน เจ้าบ่ทันได้ฟ้าวเฮ็ดก็ได้ดอกทาโก้มันเฮ็ดง่ายอยู่พ่อใหญ่ว่าแค่หั่นผักแล้วก็ ผัดอันหมูใส่กับเครื่องเทศก็จบ ก็เลยว่าเออไปโลดบ่ต้องห่วงดอกข้อยสิเจียดเวลาข้อยสิแบ่งเวลาเองดอก ก็เลยว่า ทุกศุกร์เสาร์ที่จริงทุกศุกร์เสาร์นี่พ่อใหญ่สิเป็นผู้เฮ็ดให้กินเด้พี่น้อง เพิ่นสิมีความสุขในการเฮ็ดกับข้าวให้กิน คันคันไปซื้อของจั่งซี้คันเพิ่นถามว่าอาทิตย์นี้เราจะกินอะไรดี คันแม่น้อยว่าบ่ข้อยบ่อยากข้อยอยากกินอาหารไทย เธอก็กินไทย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 ทุกวันว่าซั่นเออก็ไทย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 ทุกวันนั่นล่ะ ลางเทื่อก็เบื่อ บัดนี้เพิ่นก็ เศร้า อื้อจั่นบ่กล้าว่าเมีย เมียก็สำนึกในโตได้บัดนี้เห็นหน้าผัวจั่งซั้นแล้วก็ เออฉันหยอกเธอฉันหยอกเธอกินอยู่กินอยู่ เธอเฮ็ดปลาแซ่บเฮ็ดปลาอีเด้ออาทิตย์นี้ยิ้มย่างไปหาอยู่หม้องปลาเลือกบัดนี้ เบิ่งแล้วจั่งหนึ่งก็เด็กน้อยก็คือผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็คือเด็กน้อยเนาะ ก็สิเหงาแม่นบ่ล่ะก็สิเบื่อมื้อมื้อก็บ่มีหยังเฮ็ดจั่งซี้ความสุขของเราก็คือวันศุกร์แม่น้อยยามกินอาหารฝรั่งนำเลาวันเสาร์ก็กินอาหารฝรั่งนำเลาจั่งซี้เลาก็มีความสุขจั่งซี้นะเลาก็สิท่าแค่ยามใดสิฮอดสุดสุดอั่นสุดอาทิตย์ แต่ว่าบ่แม่นว่าอั่นบ่ดูแลได้ยามเว็นก็ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ย่างไปส่องแม่น้อยยามเลาย่างเข้าห้องน้ำหรือว่าย่างมาสูบยาแล้วก็สิไปส่องกินกาแฟบ่กินไอศกรีมบ่ หิวบ่หิวรู้ว่าแม่น้อยบ่กินแล้วก็ถามถามถามเพราะความห่วงใยถามเพราะมารยาทนี่คือนิสัยของพ่อใหญ่ค่ะ ลางเทื่อแม่น้อยย่างไปเข้าห้องน้ำแม่น้อยก็แวะห้องรับแขก เพราะว่าเพิ่นก็สิอยู่ห้องรับแขกเบิดมื้อจนเข้านอนแม่น้อยก็สิอยู่ห้องนอนตลอดชีวิตจั่งซี้นะ ลางเทื่อย่างออกมาทางนอกกินน้ำหรือว่ามาเอาของมาพ้อกันอยู่ในครัวก็หยอกกัน หยอกกันแล้วก็หัวแล้วก็ไปไผไปมันห้องไผห้องมันคือเก่าเพราะว่าเราสองคนมีโลกส่วนตัวนะคะ แบบว่าเราอยู่นำกันได้นี่ญ้อนหยังนิสัยเราคือกันค่ะ เรามีโลกส่วนตัว แบบ พ่อใหญ่ก็อยากเฮ็ดในมุมของพ่อใหญ่เราก็อยากใช้ชีวิตในมุมของเรา ดังนั้นก็เลยบ่บ่ บ่บ่เป็นปัญหาและอีกอย่างหนึ่งแม่น้อยก็ชอบอยู่ที่อยู่ในห้องพ่อใหญ่ก็ชอบอยู่ในห้องทีวีแม่น้อยก็อยู่นำโทรทัศน์โอ้ยแม่น้อยก็อยู่นำโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตจั่งซี้เนาะ ในวิถีชีวิตที่เราอยู่ถ้าถ้าเราบ่มีเอ่อถ้าเราแบบว่าเขาเอิ้นหยังเคมีบ่ตรงกันนะคะมันก็สิอยู่นำกันยาก มันก็สิยากที่สิเข้าใจเนาะในระบบชีวิต แต่นี่ก็คือว่าเออ มันหลายโพดพี่น้องมันสิกินบ่เบิด เพราะว่านี่ผักนั่นแน่ผักนี่แน่มันสิหลายเกิน เคยผิดกันว่าผิดจนสิเลิกกันจนไปอยู่บ้านแม่ปูพุ่นคันผู้ใดเบิ่งผู้ใดฮู้ข่าวผู้ใดจำได้ตอนนั้น มันแบบว่าการเป็นผัวเมียนี่ มันก็มีเรื่องปัญหาบ่มีแต่มันมีแบบเล็กๆน้อยๆแหละมัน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 สะสมโดยเฮาบ่ฮู้โตพี่น้อยพี่น้องเคยสังเกตเจ้าของบ่ แบบ เฮาแนมข้างเทื่อเฮาเว้าบ่ถูกกันหรือทัศนคติบ่ตรงกันก็เออเสยไปเสยมันให้มันจบๆไปจังซี้บัดนี้พอมันนานเข้านานเข้าเขาเอิ้นหยังปัญหามันได้รับการสะสมเนาะมันบ่ได้มันบ่ได้รับการคลี่คลาย มันก็เลยออกในรูปแบบนั่นแหละพอสิ้นสุดแบบมันถึงในจุดระดับหนึ่งมันก็ปี๊ดขึ้นโดยที่เฮาบ่รู้ตัวนะคะมันปี๊ดขึ้นเองโดยที่เฮาแบบ ไม่สามารถจะรู้ตัวได้นะ ทุกๆคนเป็นคือกันหมดเพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้สำรวจเนาะเฮาบ่ได้แบบ สังเกตตัวเองขนาดนั้นปัญหาครอบครัวมีหมดล่ะค่ะ แต่ว่าคันไล่ดากผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะคันไล่ดากมันจังตรงกันอยู่จังไดมันก็บ่ได้เลิกกัน คันไล่ดากมันหมดแล้วหันหลังใส่กันคำเดียวก็จบแม่นเพราะว่าตอนแม่น้อยอยู่นำพ่อบีบีผิดกันก็หลายเทื่อสิเลิกกันก็หลายหนบ่เห็นมันสิเลิกได้ บัดอยู่มามื้อหนึ่ง เพราะว่า หันหลังใส่กันโดยที่ว่า บ่ได้สนใจค่ะ จบคือจบไปเลยเห็นบ่มันแบบว่า มันนี่แหละผู้เฒ่าเพิ่นว่าคนที่ว่าสิเลิกสิเลิก อันแล้วก็ให้เหตุผลว่าเพื่ออันนั้นเพื่ออันนี้อัน ย้านลูกบ่นั่นบ่นี่บ่แม่นดอก ข่อยเคยเฮ็ดคือหมู่เจ้าแล้วแต่ว่าพอข่อยก้าวข้ามตรงนั้นมาได้นะข่อยว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เผื่อลูกหรอกเพื่อตัวเองนี่แหละตัวเองยังตัดใจไม่ได้ แต่ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรดีๆมาพูดให้มันดูดีทุกคนน่ะเวลาเจ้าของเฮ็ดอีหยังก็สร้างเจ้าของก็ต้องแบบว่าอยากให้มีเหตุผลเพื่อมีเจ้าของจะแบบบ่มีความรู้สึกผิดเนาะถ้าคนที่ยอมรับตัวเองได้ก็สิเข้าใจในจุดนี้ แม่น้อยนะกินหลายรอบแล้วบ่หมดมันสิเทหมดเลย ชิปแม่น้อย นี่กินสามรอบแล้วค่ะทาโก้นี่ นี่รอบนี้รอบสุดท้ายบ่หมดก็ทิ้งค่ะ ขยะ ถ้าไม่หมดก็จะทิ้ง รอบนี้ อยู่นำกันพี่น้องเอ้ยเสือสีอยู่ ผู้เฒ่าโบราณจังใดจังเพิ่นจังนั่นเว้าอีหยังคือถือกหมดเนาะสุสิ่งสุอย่างเพิ่นเว้าหยังขึ้นมาเนี่ยมันฟังแล้วมันคือหมดนะ เออ เวลาเฮ็ดหยังเนี่ยอันนั้นอันนี้ อย่ามาเว้าบ่เชื่อ บ่เชื่อในคำถามคำเว้าของคนโบราณแต่บัดพ่อมันเจอกับเจ้าของโอ้เขาก็หลงเปิดไฟใจมันข่อยซื่อบื้อแล้ว แต่ว่าเปิดเข้าไปแจ้งดอกข้างนอกมันครึ้มและแสงข้างในมันทันได้มืดคักเนาะ อันนี้ขนมปังพ่อใหญ่กินคู่กับขนมปังส่วนแม่น้อยน่ะกินกับชีส อ่าทาโก้นี่หลายๆคนเขาก็จะกินกับซอสหรือว่าครีมเนาะแต่ว่าบ้านแม่น้อยพ่อใหญ่ก็บ่กินซอสแม่น้อยแม่น้อยก็บ่กินซอสพ่อใหญ่ก็บ่กินครีมแม่น้อยก็บ่กินครีมนะคะดังนั้น ก็สิกินแต่ผักละกัน แม่น้อยก็กินกับชิปพ่อใหญ่ก็กินกับขนมปัง แล้วก็ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือเป็นเนื้อค่ะ แม่น้อยก็สิจัดให้เข้าที่เข้าทางไว้ เป็นหมู แล้วก็ ในส่วนนี้ก็คือเสร็จแล้ว เครื่องมันแม่น้อยซื้อมาไว้แล้ว นี่ค่ะมื้อนี้จะใส่สองอย่างค่ะ เป็นอ่า มีบักนาวมีอัน เดี๋ยวจับกล่องดีกว่าพี่น้องมันบ่เห็นเนาะ นี่จ้ะแม่น้อยมื้อนี้จะผสมสองอย่างเพราะว่ารอบที่แล้ว มันมันบ่ค่อยเข้มข้นแม่น้อยใส่แค่ซองเดียว อันนี้คือผงทาโก้แบบรสดั้งเดิม ตัวนี้จะเป็นทาโก้แบบ มีพริกแล้วก็มีบักนาวผสมแล้วมันมา mix ใส่กันมันก็สิแซ่บมันสิรสชาติแบบจัดจ้านขึ้น นี่ค่ะเท่านี้แหละค่ะอาหารสำหรับ มื้อแลงนี่ของสองเฒ่าตายายนะคะ พ่อใหญ่มาเสร็จก็สิได้อัน พ่อใหญ่มาจั่งสิได้ผัดค่ะ เพราะว่าผัดก็บ่ได้ผัดหยังยาก ใส่เสมอลงไปแล้วก็ใส่ซุมนี้ผัดลงไปก็จบเนาะแล้วตัวนี้ก็พ่อใหญ่ห่อแม่น้อยก็กินกับตัวนี้นะคะ แม่น้อยก็จะเอาช้อนส้อม มาวางก็คือเอาช้อนน้อยมาวางใส่ถ้วยเนาะ จัดผิดทางพี่น้องก็บ่ควักบอกแหน่ เพราะว่ามันนั่งสองคนหันหน้ากันจั่งซี้ถ้าไปจัดขวางเจ้าของอยู่ที่จริงมันต้องจัดแบบนี้ค่ะจั่งสิพอดีเนาะ ข้างนอกเห็นบ่ ครึ้ม ใบไม้เปลี่ยนสีกำลังฤดูใบไม้ร่วงเนาะนี่แหละค่ะการเป็นอยู่ผัวบ่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ว่ามันอยู่กันได้ญ้อน วาสนายังบ่ขาดต่อกันหนึ่ง สายใยสายผูกพันบ่ได้อยู่นำกันแล้วมันสิมีความเห็นเห็นอกเห็นใจกันถามว่า มีผัวสองคนบ่เห็นอกเห็นใจทั้งหมดบ่มันก็เห็นอกเห็นใจกันหมดแต่ว่าคันชะตามันขาดกันแล้วมันก็ขาดกันไปแต่ว่าเว้าถึงในตอนที่อยู่นำกัน ถามว่ายากบ่ก็บ่ยากง่ายบ่หรือก็บ่ง่าย การเป็นชีวิตคู่นี่มันเป็นง่ายค่ะแต่การเป็นผัวเมียมันเป็นยากผัวเมียนี่คำว่าผัวเมียอยู่ด้วยกันเฉยๆก็เป็นผัวเมียในพฤตินัย นะคะ แต่ถ้าผัวเมีย ในคำนิยามที่พูดว่าจดทะเบียนสมรสก็คือเป็นเป็นผัวเมียโดยพฤตินัยและนิตินัย ถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์ฟ้องร้องแบ่งมูลแบ่งมั่ง สิทธิของลูกขนาดจดทะเบียนมันก็ดีกว่า ถ้าพูดในกรณีในวันข้างหน้าซึ่งเฮาบ่สามารถรู้ได้เนาะว่าผัวเราจะดีหรือซื่อสัตย์กับเราได้แค่ไหน แต่ ทั้งหมดทั้งมวลต่อให้จดทะเบียนถ้าเขาไม่ดีหรือเขามีอะไรต่างๆไว้มันก็เป็นปัญหาคือเก่าค่ะ ที่จริงแล้วจริงๆเนี่ยคนเป็นผัวเมียหรือมันสิอยู่นำกันได้หรือบ่ได้ใจค่ะใจล้วนๆมีทั้งใจมีทั้งสมองคิดสงสารอีโตนดูแลอยากอยู่นำกันเพื่อก้าวนำกันไปหรืออยากอยู่นำกันเพราะความสบายของตัวเองอิหยังก็ทุกคนมีเหตุผล ถามว่าผิดไหมไม่ผิดทุกคนต้องทำตามเหตุผลและความต้องการของตัวเองมันถึงจะมีความสุขแม่นบ่ล่ะสิบอกว่าเห็นแก่ตัวก็บ่ได้เราต้องเบิ่งว่า ในแต่กรณีแต่ละคนเป็นจั่งใด เดี๋ยวแม่น้อยสิเว้าเรื่องผัวเมียให้ฟังในคลิปหน้านะคะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ